ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคน map ที่เราเอามาก็คือ map ปกติอะไรทุกคน แต่ว่าที่สำคัญอยู่ที่ mod นะคะ mod ที่เราเอามาก็คือเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดกันเช่นเคยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นสัตว์ประหลาดเกี่ยวกับพวก พวกฮักกี้เวกกี้อ่ะทุกคนที่หวานเคยทำไปที่มันแบบว่าเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิตแบบตุ๊กตากอดอะทุกคนนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราเจอมาทั้งฮักกี้เวกกี้ปกติฮักกี้เวกกี้ผู้หญิงฮักกี้เวกกี้ทอง แต่ว่าเราจะเจออะไรอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ my god ยังพูดไม่เสร็จเลย โอ้ก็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 โอ้โหเสียงวัวก็ดังมากโหทุกคน ก็แหละทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวอะไรนะคะ ทุกคนก็เราต้องมาสุ่มกันว่าจะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายอะไรยังไง อุ้ยดีอุ้ยอุ้ยอ๋อ เข็มทิศมันทำให้หวานวาร์ปตกใจหมดก็นึกว่าอะไรแหมเออก็วันนี้นะคะ ทุกคนแบบเอาเข็มทิศมาด้วย เดี๋ยวให้ดูนี่ไง ก็คือจะมาบอกทางนะคะว่าเฮ้ยอุ้ยมีหมู่บ้านตรงนั้นด้วย โอ้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอันนี้มั้งไม่ต้องใช้เข็มทิศแล้วมั้งเนี่ยโอ้อุตส่าห์จะมาตามหาหมู่บ้านซะหน่อยแบบเออทิศนู้นทิศนี้อะไรเงี้ยไม่คิดว่ามันจะแบบเจอหมู่บ้าน แต่ก็ดีนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นผลเอ้ยมันทำให้วาร์ปได้จริงเหรออ๋ออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ไม่ต้องเดินแล้วมั้งงั้นอะไม่ต้องเดินแล้วเดี๋ยวชึบอ๋ออุ้ยเจ๋งอะอุ้ยเจ๋ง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 งั้นเราต้องมาหาอาหารเพิ่มนะคะ ทุกคนชึบแต่มันยังไม่ค่อยสุกเลยอะมีแต่อะไรบ้างก็อ้าวเอ้าอาหารมันหายไปไหนหมดอ่ะเอ้าไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงชึบก็เนี่ยทำไมเหลือมันฝรั่งอันเดียวอ่ะเอ้าทำไมอ่ะอะไรอุ้ยแล้วเข็มทิศอะไรหายไปหมดเลยอะไรอ่ะผักผักมาได้ไงอ่ะมันมีแค่อันนี้ไม่ใช่เหรอเอ้านี่มีตรงนี้ด้วยแต่มันมีแค่มันฝรั่งไม่ใช่เหรอมาจากไหนอ่ะแต่ก็นายใช่ไหมเป็นคนเอาไปนายใช่ไหมนายใช่ไหมเป็นคนเอาไปอุ้ยหัวโดนเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเกินไปหมายว่าไม่ใช่ละอุ้ยอุ้ยอะไรตีหวานน่ะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นเป็นวิญญาณปู่ย่าตายายของไอ้ตัวนี้ที่มันมาตีหวานไอ้ที่หวานไปตีมันใช่ไหมอุ้ยไม่รู้อ่ะแต่ว่าหวานรู้สึกเหมือนหมู่บ้านนี่มันจะแปลกๆทุกคนเหมือนมีพลังงานบางอย่างอะไรก็ไม่รู้แต่ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แหละแล้วบ้านนี้น่าจะมีของนะหวานคิดว่าแล้วลองไปดูกันดีกว่าปึ๊บมีอุ้ยมีดาบด้วยโอเคถือว่าดีแล้วทุกคนเรามีดาบดาบอุ้ย เสียงตัวอะไรทำไมเสียงดังน่ากลัวจังแต่ไม่เป็นไรทุกคนเรามีดาบนี่ไงอุ้ย อะไร นายจะตีฉันทำไมเนี่ยนายเป็นอะไรนายตีฉันโอ้ยทุกคนชาวบ้านตีได้เหรอหนูหวานเพิ่งรู้ นี่เนี่ยแกตีฉันแกตีฉัน เฮ้ย ทุกคนชาวบ้านตีได้ด้วยเหรอ หวานเพิ่งรู้ งั้นก็แปลว่า ชาวบ้านทุกตัวในหมู่บ้านนี้ต้องน่ากลัวนะสิ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ หวานเห็นหวานเห็นชาวบ้านอยู่บนนั้นแกฉันจะฆ่าแก ต้องเป็นตัวนั้นแน่เลย อุ้ยเหมือนว่าอยู่เห็นอะไรแวบๆทุกคนบอกว่าชาวบ้านตัวนั้นมันแปลกๆอะไรอ่ะคนขี้แค้นเฮ้ย ชาวบ้านตัวนี้มันแปลกๆเฮ้ยอย่าเข้ามานะ ฉันมีดาบนะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ แกจะฆ่าฉันทำไมฉันยังไม่ได้ทำอะไรแกเลยเอ้ยหรือว่าทำหรือว่าเป็นตัวที่เราไปตีตอนนั้น แต่มันแย่งอาหารเราไปอ่ะ แกใช่ไหมที่เป็นคนแย่งอาหารฉันไปแกนั่นแหละไม่ต้องมองหาใครหรอกแกนั่นแหละเจ้าคนขี้แค้นแกใช่ไหมใช่แล้วนั่นไง ทำไมแกต้องไม่แค้นฉันด้วยในเมื่อแกเป็นคนขโมยอาหารฉันไปฉันต่างหากแหละที่ต้องแค้นนายแกตีฉันก็นายก็แกเป็นคนขโมยอาหารฉันก่อนน่ะทั้งๆที่หมู่บ้านนายก็มีอาหารตั้งเยอะทำไมนายต้องมาขโมยฉันด้วยมาสิก็มาสิเออก็มาสินายคิดว่านายเก่งมากเหรอฮะฮะคนขี้แค้นฮะเออเออนายคิดว่านายเก่งมากหรือไงฮะขโมยอาหารฉันไปนะฮะฮะ มานี่มานี่เดี๋ยวนี้เลยโอ้ทุกคนทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ คิดว่าแกเข้าไปแกจะรอดจากฉันนั่นเหรอฮะ ฮะฮะ มานี่ เฮ้ย ตายซะทีตายยากตายเย็นมากเลยทุกคน อะไรก็ไม่รู้เป็นคนมาขโมยแล้วก่อนแท้ๆอ่ะแต่กลับมาบอกว่าขี้แค้นมาบอกว่าเราผิดที่เราตีมันทั้งที่มันขโมยเราเองก่อน เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นชาวบ้านที่แปลกมากจริง อืม หวังว่าหวังว่า หมู่บ้านนี้น่าจะมีแค่มันเป็นตัวขี้แค้นตัวเดียวนะ ตัวอื่นคงไม่เป็นหรอกมั้ง คิดว่านะ ไม่เป็นไรหรอกหมู่บ้านตัวเอ้ย นั่นไงมันมาอีกแล้ว เจ้าคนขี้แค้นแกจะเอากับฉันอีกใช่ไหมฮะ มานี่เลยแกฉันรู้ว่าแกจะฆ่าฉันอีกนี่เป็นลูกแกใช่ไหมอือฉันจะตี แก แก อะไรของแกฮะ แกทำอะไรแกจะไปไหนกลับมานี่นะแกเป็นคนขโมยอาหารจะไปเอาเอาอาหารจะกลับคืนมา เอาอาหารจะคืนมา เหนื่อย เหนื่อยแล้วทุกคน มันหายไปไหนแล้ว เฮ้ย หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นชาวบ้านตัวนั้นเยอะมากเลยอะมันจะต้องกลับไปหาชาวบ้านตัวนั้นแน่นอน ไหนนี่ แกต้องเป็นแกสักตัวอยู่แถวนี้แกเห็นมันไหมเจ้าคนขี้แค้นอ่ะแกเห็นไหม แกเห็นหรือเปล่า แกเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกเหมือนมันจะมาจากบนนั้นด้วยตอนแรกอ่ะ งั้นเราจะต้องขึ้นไปบนนั้นแล้วแหละ อ่ะว่าแต่เราจะขึ้นไปไงล่ะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยทุกคน เราจะขึ้นไปไงอ่ะ ถึงจะขึ้นไปบนหอคอยนั้นได้อ่ะ ขึ้นไปเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้มันเห็นมันลอยได้ตกใจหมดเลย เอ่อจะขึ้นไปไงดีอ่ะ ตรงนี้แน่เลย แต่ว่าเราต้องหาอะไรมาต่อก่อน อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อยู่ดีบล็อกก็ทุบเอง โอ้เหมือน เหมือนปราสาทนี้จะมีชีวิตหรือเปล่าทุกคน เหมือนมันรู้ว่าเราอยากขึ้นไปอ่ะ เป็นงี้แน่เลย โอเค เรามาตรงนี้แล้วก็ไปตรงไหนต่อ ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย บล็อกนี้มันเหมือนรู้ว่าเรา เหมือนรู้ว่าเราเนี่ย เหมือนรู้ว่าเราจะมา ข้างล่างมีกล่องด้วย แต่ว่าไม่อยากเอ้ย มีกล่องบนนี้ด้วย แต่ว่ามี ที เอ็น ที แต่ว่าเราต้องเปิดแบบระวังสินะ งั้นเราอยู่มุมนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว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  อุ้ย โห โอ้ดีนะทุกคนเรายังไม่ทันเปิด อุ้ยกล่องหายไปเลยอ่ะ โอ้ยดีนะเราไม่ไปอันนั้นก่อน แต่มันมีกล่องข้างล่างอ่ะ งั้นเราไปเอากล่องข้างล่างแล้วกัน อึ๊บไม่เป็นไรหรอกมั้ง อึ๊บ อึ๊บอ่าโอเค โอ้ยเหลือสองหัวใจไม่เป็นไร อุ้ยมีดาบ enchant มีหนังสือ enchant มีอันนี้ด้วย มีอะไรอ่ะ น่าจะเฮ้ย อะไรอ่ะ ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตามาจากไหนอ่ะ เหมือนมันจะเพิ่งมาด้วย เฮ้ย มันมาขยับได้ อะไรอ่ะ มันขยับได้ อุ้ย ออกไปจากบนนี้ไม่ได้ด้วย เธอเป็นใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ เธอ เดี๋ยวนะ นี่เธอเป็นตุ๊กตาที่ ชักจูงฮักกี้แวกกี้นี่ เธอชื่ออะไรนะ ป๊อปปี้เหรอ ฉันจะฆ่าแก ตุ๊กตาป๊อปปี้ โอ้โหแกอย่ามาฆ่าฉันเลยนะ ฉันไม่มีอะไรให้แกหรอก แก อ่ะ เอามันฝรั่งไปแล้วกัน แกทำร้ายชาวบ้าน ก็แกต้องไปสั่งสอนชาวบ้านก่อนสิว่าอย่ามาขโมยของคนอื่นอ่ะ ฉันจะไม่ทำร้ายเขาเลยถ้าเขาไม่มาขโมยของฉันก่อน เธอน่ะต้องไปสั่งสอนเขาไม่ใช่มาสั่งสอนฉัน รู้หรือเปล่า ถ้าเธอเป็นผู้คุมของพวกเขาเธอก็ต้องรู้จักสั่งสอนสิ ฆ่าตัวเองซะ บ้าไปแล้วหรือไง เธอบ้าเหรอ ฉันจะฆ่ายังไง ฮะ บ้าไปแล้วเหรอ ฮะ ฉันจะฆ่าตัวเองทำไมในเมื่อฉันไม่ผิด ฉันไม่ใช่คนผิด คนที่ผิดคือชาวบ้าน เพราะชาวบ้านมาทำฉันก่อน เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้น โอ้ยไม่เอาอ่ะ เราไม่ไปตรงนั้นทุกคน เราจะไม่ไปใกล้หมู่บ้านนั้นอีกแล้ว โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ มีดก็ทิ้งไปเถอะ มีดของมันอุ้ย เดี๋ยวมันก็ตามกลิ่นมาได้ อุ้ย มีอาหาร เอา ดีนะ เรามีอาหารตรงนี้อยู่ เฮ้ย เราจะได้ไม่อดตายทุกคน ไม่เป็นไร มันคงไม่ตามมาแล้วแหละ มันคงไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหนอ่ะ จริงไหม เฮ้ย มันคงไม่อะไรขนาดนั้นหรอก อึ๊บ ชึบ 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 แล้วก็ไปไหนต่อ เฮ้ย มันเห็นมัน เมื่อกี้มันเห็นมัน หวานเห็นมันทุกคนมันอยู่บนนั้นแล้วเราจะไปไหนอะ เราไม่มีที่ให้ไปแล้วดิงั้นเราก็ลงลงไปข้างล่างสิรออะไรอะก็มันอยู่บนนั้นอะเอ้ยไม่ขึ้นไปแล้วข้างล่างเอ้ยไม่ไม่ขึ้นไปแล้วข้างบน อยู่นี่แหละ โอ้ย โอ้ยลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคนเอาชีวิตรอดจากมัน โอ้ยการเอาชีวิตรอดแบบจากมอดนึกว่าจะเจอฮักกี้วิกกี้สีอะไรอีกสิต้องมาเจอไอ้ตัวเฮียนี่ มาเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ตุ๊กตาเนี่ยน่ากลัวมากทุกคนตามันก็โต โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ซึ่งตอนนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะมันคงจะไม่ตามรังควานเราแล้วมั้ง มันคงไม่รู้หรอกมั้งว่าเราอยู่ไหน มันอยู่ข้างบนนั้นแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วดิ ไปแล้วด้วย มันอยู่ข้างล่างนั่นโอ้ยมันวาร์ปได้ด้วย มันวาร์ปได้ด้วย โอ้ยโอ้ย อะไรอะโอ้ย นายเน็ต ping หรือเปล่า เธอเป็นอะไรอะ โอ้โหย เธอเป็นอะไรอะเธอป๊อปปี้โอ้โหเธออย่าทำอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยฉันรู้นะว่าเธอเป็นตุ๊กตาผีสิงนะแต่เธอไม่ต้องมาทำให้ฉันกลัวขนาดนี้ก็ได้เพราะฉันฉี่จะแตกแล้ว แต่ว่าเราคุยกันได้ไงเพราะงั้นเธอเอาซุกินี่ไปแล้วกันอะเผื่อเธอจะอารมณ์ดีขึ้น ฉันจะฆ่าแกฆ่าทำไมอะในเมื่อชาวบ้านเป็นคนผิดไม่ใช่ฉันซะหน่อย โอ้ยไม่รับซุกินี่ด้วย โอ้ยฉันอุตส่าห์เป็นอาหารชิ้นสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่นะเธอจะไม่เอาจริงๆหรอเธอจะไม่รับน้ำใจฉันจริงๆหรอ โอ้ โอ้ my god ทุกคนมันเป็นฮักกี้เวกกี้แล้วอุ้ย หนีแล้วกันเอ้ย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 ไม่เป็นไรทุกคนฮักกี้เวกกี้มันเดินช้าเพราะมันเพราะมันเพราะมันตัวใหญ่มันก็เลยเดินช้าอุ้ยอุ้ย อยู่ไหน ว้ายเอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจซอมบี้ก็พอสำนันยังมาตกใจฮักกี้เวกกี้อุ้ยทำไมมันเป็นตัวผู้หญิงอะเมื่อกี้เป็นตัวผู้ชายอยู่เลยโอ้มันจะกอดเรา มันจะกอดเรา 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 โอ้โอ้โอ้ my god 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 โอ้ไม่สีทองอีกโอ้ทำไมมันกลายร่างได้หลายอย่างจังเลยอะหรือเพราะมันเป็นหัวหน้า หรือว่าผู้หญิงตัวนั้นเป็นหัวหน้าโอ้แล้วมีแต่แล้วมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคน monster เยอะแยะมาหมดเลยต้องมาเจอฮักกี้เวกกี้อีก แบบนี้ก็ตายสิดูที่เป็นสีอะไร อุ้ยอ้าว ไม่ตายซะงั้น โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วทุกคนเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว เราหนีกันดีกว่าทุกคนส่วนคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคนชอบคลิปอย่างนี้คอมเมนต์มาบอกนะอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยสตีฟใจเกเรเหรอเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนคอมเมนต์มานะอยากให้ทำคลิปอะไรเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย